สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยทุกท่านนะครับมื้อนี้พาเพื่อนๆครับมาชมน้องมาลัยอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ นะครับวันที่สิบนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาติดตาม น้องมาลัยกินหญ้านะครับ นี่นะครับ เบิ่งนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่อ่างใหญ่นะครับอ่างลึกนะครับ นี่นะครับ อายุสิบแปดเดือนนะครับสิบแปดเดือน ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ที่จะถึงนะครับครบสิบเก้าเดือนนะครับ นี่นะครับน้องมาลัยนะครับ เขายังน้อยๆเลยนะครับควายสิบแปดเดือนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตามให้นะครับ มาติดตามการพัฒนาควายจากควายบ้านเป็นควายใหญ่นะครับ หลายๆท่านที่กำลังมองหาอยากจะเลี้ยงควายนะครับ ก็ให้ติดตามดูก่อนนะครับถ้าท่านใดยัง บ่ทันได้ มีควายเลี้ยงนะครับให้ติดตามดูก่อนการพัฒนานะครับ การพัฒนาตลาดจะเป็นแนวใดนะครับ ให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ราคาจะขึ้นหรือจะลงนะครับก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้กระแส ราคาควายก็ สูงอยู่นะครับสูงอยู่ตอนนี้สำหรับควายงามสายพัฒนานะครับราคายังสูงอยู่ เมื่อนี้ก็มีการประกวดนะครับอยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เข้าไปแวะเยี่ยมเบิ่งงานประกวดควายนะครับ อยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับ เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้ ท่านใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งได้นะครับมี พ่อพันธุ์ดังๆทั่วประเทศนะครับ ที่ไปประกวดนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์น้องมาลัยลูกเจ้าล้านห้าแสนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ